ฮัลโหลฮัลโหลผมโดนลุงผมโดนลุงบ้านอาเทนาลุงมันมาเยอะมันช่วยผมหน่อยลุง
เงี้ยอะไรลุงมาหน่อยเขาว่าเนี่ย
เพื่อนไปตรงบ้านมันบ้านไรเกอร์นะ
มีเสียงเนี่ยมึงเอาชิตอบด้วยมึงเอาชิตอบด้วย
ไม่กูก็ต้องวิ่งวนดิไอ้เฮีย
มึงมีเสียงคุยอะไรสัส มันเป็นคุยเหี้ยอะไรแหละไอ้ควายนอนไม่ได้โง่
ซันจีอะ
เอาไหนอะ
ซันจีอะไรเอาอยู่ไกล
เมืองนอกเมืองนอกเมืองนอกนอกเมือง
สี่แมนนะมันอยู่ในเมืองพี่
แบบนึงไปกดให้
หนีไม่ได้เรียกนะเว้ย
รอดใช่ไหมชิโร่
สี่แมนนู่นไฮเวย์ไปแล้ว
ขึ้นมาไม่มีขึ้นมาเช็คแล้ว
สามแมนไม่ทัน
สี่แมนออกนอกเมืองอะ
ผมโดนเพื่อนมันสเตเดียม2 วัน
สเตเดียมใช่ไหมครับได้ครับ
เพื่อนมัน2 คันไล่ผม
ไป
กำลังไปครับ
หน้าสเตเดียมมึงได้มึงจอดเบิกรถสเตเดียมนี้มึงไปเล่นเบิกรถสเตเดียมมาสเตเดียม
ยื้อไว้ได้ไหมครับ น่าจะมีไฟใหญ่เขาน่าจะเรียกเพื่อน
สเตเดียมเหมือนกันลุงผมโดน3-4 คน
มาสเตเดียม
ไปเตเดียมสามสี่ตัวมันก็เรียกตัวมาไฟใหญ่ไป
มาสเตเดียมมา
โอเคครับโอเคครับ
ไกลนะผมไกลนะผมอยู่พารถ
นะกูอยู่หน้าโรงพยาบาลนะ
ผมอยู่ไอ้นี่ละไอ้ ลานสเก็ต
ล่วงลุงล่วงรีบมาลุงล่วง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรีบมารีบมารีบมา
จะถึงแล้วครับจะถึงแล้วครับ
รีบมารีบมา
ถึงแล้ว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 
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้ว
ลงเลยนะ
มา
เห็นป่ะเทล่าคันเดียว
มาเลยมาเลยมาเลยสเตเดียมสเตเดียม
เต๋อปล่อยมันเต๋อปล่อยมันเอาไปเอาไปเอาไปห้องไหน
สเตเดียม
ลุงไปหาลุงอย่าเล่นยาก
สเตเดียมสเตเดียม
อยู่ข้างในแล้วพี่อยู่ข้างในแล้ว
เฮ้ยมึงมาสเตเดียมกันดิ
มันจะออกนะ
สเตเดียมข้างในยี่ตรงที่
มันจะออกพี่มันจะออก
ยิงหน่อยพี่
ปลอดภัยปลอดภัยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
สเตเดียมนี้มาให้หมด
โอเค
ตะลายแลบ
ครับว่าไงครับ
ได้ขึ้นมา
ลืมเอายากันตันใส่ช่อง
ไม่เป็นไร
ตลอชาร์จนะพี่ตลอเข้าชาร์จนะพี่ นะตลอจะจับนะ
ไปเกี่ยววุ้แล้วไปเกี่ยววุ้แล้วไปเราดึงตำรวจเยอะไปรีบไปเลยไปไล่เพื่อนต่อ
อย่าน้ำลายยืดขึ้นรถขึ้นรถ
อย่าน้ำลายยืด
เพื่อนต่อปล่อยไปตำรวจเยอะแล้วเราดึงตำรวจเยอะไม่ดีไป
เขาอะไรไม่ได้เลยวะ
ทีเด็ดครับแอสตันวิลล่าแทงไปเลยเตะ 4 ทุ่มครึ่งอ่ะเอ้ย 4 ทุ่มครึ่งอ่ะเตะไป9 นาทีแล้วมั้งแทงไปเลยครับแอสตันวิลล่าจบ 3-0
มาเลยต๊อด
ไปเล่นได้
สี่แมน
ใช่นี่
ไฮเวย์
สี่แมนอยู่ใกล้เราเมื่อกี้
น่าจะวิ่งสะพาน3 ล้านพี่
อยู่ พอดี
ก็มั่วๆครัวๆอยู่เนี่ยพี่
ไม่เป็นไรเราต้องเล่นอย่างนี้แหละมันทำอะไรไม่ได้
แต่เก่าตำรวจแท็กคันนึง
โอเค
กลางมีเหรอเพื่อน
ร้านรถนะกูไกล ร้านรถมือหนึ่ง
อ่ะพูดต่อไปทางไหนอ๋อไปทางขวาไปทางขวาโรงพยาบาล
ผับม่วง
อ่ะพูดต่อ
ในสวนไปอพอลโลเพื่อนกำลังกลับไปอยู่ SIU ตอนเนี้ย ไม่ไป SIU ไปฝั่งบ้านมันอะฝั่งฮกซุน
น่าจะเข้าบ้านครับ
หลังพยาบาลบ้า
ไล่เพชรนะเล่นไล่
ปั๊มน้ำมันฮกซุนปั๊มน้ำมันฮกซุน
กูดักไม่มันเข้าบ้าน
พา
เป็นไงอ่ะเล่นแอตตันเป็นไงบ้าง ผมว่าครึ่งแรกอะสูง 1.5 1.1.5 ได้อยู่
แดงแท็กอะไกลว่ะ
กดได้นะถ้าอยากได้เงินอ่ะผมมั่นใจว่ามันยิงได้อยู่แอตตัน
เพื่อนเรามาได้ก็ดีนะ
เจอกันมันยิงทุกรอบเลยคุณแรมโดนตลอด
ตลอดตีบ้านอยู่นะไม่ต้องกลัว
ไปบ้านอาเทนา
มีที่ไหม
พี่มารับเพื่อนไปบ้านอาเทนาไงพี่
เปิดได้ยัง
เปิดได้
แล้วลงเปิดได้เลยวันนี้
เปิดแล้วครับลุง
มันโดดไปเขาเพื่อนนะโดดไปเขาเพื่อน
มาไล่เคสนี้ก่อนเผื่อเนี่ย
ฮอแดงแท็กอยู่
เจอแล้ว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 
ช่วยรถไล่รถไล่
เล่นไปเล่นน้องสู้สู้คนดูรำมึงเขาก็พูดถูกแล้วน้อง
โอเคครับพี่
ฮอแดงอยู่ๆมันเขา
ผมอันนี้ผมลง
ไม่ผมไม่ครับลุง
อุ้ยขอบคุณครับพี่เดโช
ช่องระหว่างกลาง
ครับพี่ ล้ำมันเด็กมันก็ล้ำผมมันก็ถูกจริงๆอย่างที่พี่บอก
ไปดักหน้าคาสิโนเลย
เฮ้ยผมโดนพี่บอกวอหน่อย ฮัลโหลผมโดนลุงบ้านอาเทนาลุงมันมาเยอะมันช่วยผมหน่อยลุง
มันไปโดนได้ไง
ตรง
ร้อง
ไม่
ติมึงเงียบปากร้องที่อะไร
ลุงมาหน่อย
พี่มันอยู่บนเขา
ลุงมาหน่อยอะไร ร้องที่อะไรลุงมาหน่อยเขาว่าเนี่ย
ทางไปบ้านอาเทนาครับเอ้ยทางไปปั๊มอาเทนา
ไปมาชีไปมาชีโนเล่นโนเล่นเลย
ปั๊มลุงอยู่ปั๊มลุงอยู่
มาไปบ้านอาเทนาก็ได้ไปเล่นบ้านอาเทนาได้ไป
ขับเลยขับรัวๆเลยขับรัวๆ
ไม่ต้องร้อง
คนพอไปช่วยตอนนี้ไป
ผมจะตาย
ตายไหม ห่อดิห่อดิ
ก็กูซ่อมกูเห็นเพื่อนมาเนาะไอ้เหี้ย
คุกกูเหลือ9
ห่อเองเดี๋ยวผมห่อเองเดี๋ยวผมห่อเอง
กูเหลือ9ทีเวลาคุก
เซ็งว่ะไอ้เหี้ย
ไป
กูโดนยิง กูโดนยิงนะกูโดนยิงนะ
เขาไม่รู้หรอว่าอาเทนาคือตรงไหน
มันแยกศพแล้วมันจะแยกศพมันจะแยก
แดงมัน
สวยกูเกิด
แดงมันกบแดงมัน
ชุบไปแล้วชุบไปแล้วครับลงยิงผมหน่อย
มึงเอามีดปิดมันดิ
ซ้ำนี่ซ้ำนี่
มีเฮียงไม่เห็นคนเหรอ
เฮ้ยเล่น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 ไปกันเลยเล่นไปเลยเอาคิดตามไปด้วยเอาคิดตามก่อน
ไอ้เหี้ยมาดีสัตว์ไอ้เหี้ย
ซ้ำไปซ้ำไปมันไม่ไหวหรอกเว้ย
เพื่อนไฟ
เพื่อนไอ้เหี้ยมีปากมีเสียงมากใช่ป่ะ
เพื่อนไฟตรงบ้านบ้านไรเกอร์นะ
มันได้ มีเสียงเนี่ยมึงเอาคิดตอบด้วยมึงเอาคิดตอบด้วย กูเว้ยที่เป๊ปกูเว้ยสัตว์
ตอนไปไหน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 ตอน ไปไหนตอน ตอนไปไหนตอนไปไหนตอน ตอน
ตอนโดนไม่อย่างงี้
มึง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 
พี่มันเยอะมากพี่มันเยอะมากเป็นล้านเป็นล้านพี่มันเป็นล้านเป็นล้าน
ตัวฟรี JAK
ตอนทำไรอะตอนลำจ้าตอนลำจ้าตอนลำจัดตอนลำจัดตอนลำไม่เอาอะไรเลยอะ พี่ดูอย่าทิ้งกูพี่ดูอย่าทิ้งกูพี่ดู
ผมดีอยู่หลังรถอีโวดำที่
ไอ้ปาตีหัวเพื่อนไอ้ปาตีหัวเพื่อน
ช่วยพี่เป็ดหน่อยช่วยพี่เป็ดหน่อย
ความยืนเลยความ
เพื่อนเด็ดตัวชุบหน่อยเด็ดตัวชุบหน่อย
ใส่สูตรอะไรโง่อัปเดตข้อมูลบ้างไอ้ควาย
ไม่ด่ามึงไอ้ควายร้องอะไร
เฮ้ยเฮียกูไปถีบ
ไหวไหวไหวกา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  สวยสวยสวยเพื่อนมาซุนเพื่อนมาซุนมาซุนเพื่อนหน่อยมาซุนเพื่อนหน่อยมาซุนมาซุนจับสนับหน่อยจับสนับหน่อยจับสนับหน่อย
แค่ลีกัน
เล่นปืนหน่อยเล่นปืนหน่อยเล่นปืนหน่อยไหวคิวไหวคิวไหวคิว
ไหวไหวไหวเว้ย
จบแล้วจบแล้ว
มึงลงดิมึงลง
ตายควายไหวไหวไหวชิวเลย
ไอ้ควาย
มึงมาตรงนี้กู
เพื่อน HZ
หนีไปไหนไอ้เหี้ย
แล้วพี่อะไร
มานี่ดิไอ้เหี้ยหนี
เนี่ยไว้แทรกไว้แทรกไว้แทรกสวยสวยสวย
มาดิมึงหนีไปไหน
มึงเป็นเฮียอะไรของมึงไงคุย
โอ้ยเหี้ย
เปลี่ยนมีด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 ปิดตัวชุบมันปิดตัวชุบมันปิดตัวชุบมัน
ยิงหน่อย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 
กันอยู่ เฮียพวกมึงอ่ะไอ้เฮีย
เกิดนะพี่พิงทุบต่อนะพี่ พี่พิงแล้ว
ตายตายตายชุบมาพี่อะไร
เชียร์จัดเลยดิ
เอาดิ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 
เจฟรีเฮียตอนติดทุบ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 ดิจะได้ฟรีชุบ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 ดิชุบดิชุบดิชุบจะได้ฟรี ชุบดิ ชุบดิชุบดิจะได้ฟรี
เฮ้ยมึงไม่ได้ตัวกลาง
แล้วชุบด้วยแล้วชุบด้วยแล้ว
ไหวไหวไหวจะมาไหวไหวมากไหวมาก
ตอนบนรถอีโบพี่ช่วยผมหน่อย
บนรถตรงกลางเป็นตัวชบบนลงกลางเป็นชุบหน่อยบนลงกลางเป็นชุบหน่อยตายเว้ยอะไร เป็นชุบหน่อยเป็นชุบหน่อยตาย มันลงกลางโซนมันลงกลางมันลงกลางชุบหน่อย
เพื่อนก่อนเพื่อนก่อนเพื่อนก่อน
มันลงกลางมันต้องชบมันลงชบ JK มา
JK โฟกัสตัวชน JK JK โฟกัสตัวชนหน่อย JK JK โฟกัสตัวชนหน่อย JK โฟกัสตัวชนหน่อย
ฟังเสียงกูมันลงกลางจุบเพื่อนขึ้นมาโซนฟังเสียงกู
ตัวมึงชุบเพื่อนตัวมึงชุบเพื่อนชุบเพื่อนเกิดมามึงชุบเพื่อนเกิดมามึงชุบเพื่อนเกิดมามึงชุบเพื่อนมึงเกิดมามึงชุบเพื่อน
ช่วยเป่าช่วยเป่าช่วยเป่า
กูต้องชุบทำอะไร ไม่กูก็ต้องวิ่งวนดิไอ้เหี้ย
ตายเหี้ยอะไรมึง
ชุบเฮียอะไรมึงชุบเฮียอะไรมึงเพื่อนมึงชุบเพื่อนมึงชุบเพื่อน
ชุบเฮียอะไรมึง
มึงมาโดนเหี้ยอะไรมึงตายเหี้ยอะไรจอดมึงไม่ตายเลยโง่มึงไม่ตายเลย
มึงชุบเพื่อนมึงชุบเพื่อนมึงชุบเพื่อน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 มันทำเฮียอะไรไม่ได้
คนไรสัตว์
เว้ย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 มึงออกไป
จุบเพื่อนมาเรื่อยๆฟังเสียงกู
เว้ยเว้ยเหี้ย
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
เฮ้ยขโมยตัวหนึ่งขโมยตัวหนึ่งเอาดิ ยิงให้ยิงให้เล่นหน่อย
ล้มอยู่
ครับอยู่ครับนอกเขตครับ
ตำรวจจับไม่จับผมงงนะหัวชมพูผมจำได้นะนี่
ไปไล่ เป็นควยอะไรพวกมึงไงไอ้สัส
ดิหลบดิหลบดิ
พี่เบาเอาพี่เบาเอาพี่เบาเอา
กูบอกเจกูบอกเจคุย
เป็นควยอะไรมึงเป็นควยเหี้ยอะไรสัตว์มึงเป็นควยเหี้ยอะไรเหี้ยมึงมีเสียงควยอะไรสัตว์
แล้วเป็นคุย
มึงเป็นควยเหี้ยอะไรแหละไอ้ควายนอนไปดิโง่
ขอข้างหน่อยขอข้างหน่อย
คุณหาทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยให้มีดไหมครับ
บ๊อบซ้ำไม่บ๊อบซ้ำ
ข้ามนี้ข้ามนี้ข้ามนี้
ยิงให้หน่อยผมอันนี้ผมมีอันนี้ผมมีมาเช
มาเจมาเจเข้ามาเจ
เฮ้ยมีตัวเข้ามาตัวหนึ่ง
พี่บนเขา
เออข้ามนี้ห่อไว้ห่อไปห่อไป มันวิ่งมาตัวนึงเนี่ยมันวิ่งมาตัวนึงเห็นปะเนี่ย มันวิ่งมามันสับมาเทสับดิ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ตีน้องวัวพาไปตีน้องวัว
เอาพี่ต๊อดโดนยึดอาวุธนะพี่ชายพี่ชาย
ห่อไปดิ
มีเปมีเป มีห่อไหม
ไอ้เหี้ยไม่ผมไม่พี่ต้องไปกับคนอื่นผมไม่รถผมอยู่พาวพี่
ต๊อด
บ้า
รถผมอยู่พาว
เกาะผมหมดอะไรผมหมดเลย
เออไปรีไป
เลียวแบบ
ไปกูได้กูไปต๊อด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 ไป
พี่มีไอ้นี่ไหมอ่ะ พี่ไปรออยู่ในวงได้ปะ ผมต้องซ่อมรถไปรออยู่ในวงไปรออยู่ในวงพี่ พี่
ไปต๊อดมีอะไรต๊อดเอาอะไร
ไม่มีเกาะหมดเกาะดำอ่ะ โอ้ตำรวจมาเรื่องพี่ผมหนีตำรวจก่อนเกาะดำหมดไม่เป็นไรพี่
เกาะแดงไป
คายขี้หมดยังวะพี่
หมดแล้ว เอาตัวรอดก่อน ไปก่อน เราได้อุ้มแล้วได้อุ้มแล้วพี่อยู่กับตอนละตอน
เกาะผมเล่นหมดอ่ะผมกดรัวๆเลยอ่ะ
ไอ้เกาะแดงใกล้กิฟไม่ได้หรอเกาะแดงตอนมีกี่ตัว
เออลืมใส่เกาะแดงเกาะแดงผมมี
เอาใส่เกาะแดงไปก่อน เกาะแดงพี่ยังไม่เอาเอานี่เลยอุ้มไปก่อนอุ้มไปก่อน
ต้องรีตัวว่ะพี่ของหมดอ่ะ
ไม่เป็นไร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 
แต่ผมพาพี่ไปพาวแล้วผมไปรีตัวแล้วผมมานั่งกับพี่ได้ไหมอ่ะ
กูมีรถเหรอกูมีรถเหรอกูถามกู
<coughs> รถกบไง
กบไหนล่ะ นี่ไงรถเนี่ย มึงต้องอุ้มเนี่ยกูไม่มีรถกูกังเนี่ย ตอนต้องไปทำอะไร
ผมรีตัวครับอาหารไม่มี กาแฟไม่มี
มัวแต่แทงบอลไอสัตว์ผีพนันเกือบพาเพื่อนเดือดร้อนไอชาติหมาลูกกระรี
อาหารมีแต่มาม่าดิบไอ้ควยเอ้ย
หาซื้อเลยพี่
หาขอแดก
<laughs> รถดีครับดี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  หาซื้อเขาได้ไหมพี่ตามแบบงานตามฟาร์มอ่ะเนาะ
ได้ขอเลยขอไอ้สาวขอซื้อได้
มันได้ไหมวะคนดู ต้องเล่นบนเขาเติมน้ำมันเติมน้ำมันจะหมดว่ะพี่
เติมก่อนเดี๋ยว
มีเงินไหมครับ